ภูพานเฮนะพี่น้องครับ ลึกเติบครับเนาะ เดี๋ยวเจอกัน อยู่ภูพานเฮครับ คือส่วน
สวัสดีครับ
โอเคอยู่
ครับผม เจอภาวะไนโตรเจนสูงครับ ปีนี้ผม ครับ นี่ครับ ติดติดขึ้นไป ติดติดติดขึ้นไป
อันผลพวงจะเพิ่นร่วงนี่เป็น เนื่องมาจากสาเหตุหยังครับ
อ่าไนโตรเจนสูงครับไนโตรเจนสูงแล้วก็โตหากมันบ่พอเพราะว่าพวกผม
ไนโตรเจน นี่หมาย
อ่าฝนเนี่ยครับฝน
อัน คือความหมายของชาวบ้านนี่คือว่ามัน
อ่า ฝนฝนตกลงมาแล้วครับมัน
มันความชื้นมันสูงบ่ครับ
อ่าบอกครับเดี๋ยวครับเฮาเห็นว่ามันไปพัฒนาตัวตัวยอด
อ๋อ
อ่า
งามนะ
มันมันมันสิไปพัฒนายอด พอพัฒนายอดปุ๊บป่ามเนาะมันก็สิตัดสินใจว่าโอ๊ย
ครับ
ไปโตดีกว่าไนโตรเจนสูง มันสิสลัดผลครับ อันนั้นตอนนี้พวกผมก็กำลังเร่งให้ อ่า โพแทสเซียมนี่ครับนี่ครับ
ในดิน
โพแทสเซียมในดินเพิ่มเพิ่มให้ครับ เพราะว่าเฮามีแต่ไปยุ่งเกี่ยวกับต้นพันธุ์หลายนะ
ครับ
โอ้ได้ผลแล้วนี่
ครับผม ครับได้
ขยาย
ครับมัน นี่ครับต้นดกๆต้นอย่างนี้เดี๋ยวเรามาเบิ่งครับไปปิดลายก็บ่ดีนะพอปิดพอหน่อยๆเนี่ยเพราะว่าเราบ่ต้องไปผสมเกสรให้เขาบ่ต้องไปปิดผล
คือมันอยู่จำใดให้จำนั้นมันอยากขยาย
เออไปทำนั้นนะมันน่ะนะก็เออมันก็ได้อยู่แล้ว
ปล่อยให้ทำมันเป็นธรรมชาติของเพิ่นเนาะใช้ว่าจังซั่นก็ได้
ครับครับ เฮาบ่ต้องไปเหนื่อยกับเขานะมันอยากร่วงกับอ้าวเฮาก็หาวิธีการป้องกัน
อื ม
แต่พวกผมก็ไปป้องกันแล้วให้โพแทสเซียมแล้ว ถ้าไหนมันก็สิบ่ร่วงอีกนะรอบหน้าก็โอเคครับ
ครับ
กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา มิถุนา มิถุนาห้าเดือนสองปีห้าเดือน
ครับ
ครับสองปีห้าเดือนออกจันแรกเนี่ยตั้งแต่สองปีสามเดือน
อันนี้ผลพวงจากการเอาเมล็ดมาปลูก
อ่า เอาเมล็ดมาปลูกแต่ว่าปลูกตอนแรกเนี่ยไม่ไม่ไว้หน่อเลย
อืม ครับ
ไม่ไว้หน่อ ให้หน่อเอาออกแล้วให้เพิ่นโตไปพอสักหน่อยผมมาไว้อยู่สี่หน่อ
ครับ
อ่าแล้วมันสิใหญ่เร็ว
เน้นกินอย่างนั้น
เน้นเอาผล
เน้นเอาผล
เน้นเอาผลครับตัวนี้นะเน้นเอาผลเน้นห้าปีครับตัวนี้ ห้าปี
เอาแล้วกิโลละเท่าไหร่นี่
อัน
ตอนนี้นะถ้าผลมีมีเมล็ดนะลูกละหนึ่งร้อยบาท
อันนี้เอาแยกหน่อมาปลูกนะครับเนาะ
ลูกละหนึ่งร้อยบาท
หน่อมาปลูกการเจริญเติบโตบ่สมบูรณ์เนาะ
ใช่ครับ อ่า ครับ ตัวใหญ่ขึ้นไปครับผม
อืม
ครับ มากมันยังแพงอยู่ครับคนอ่าต้นพันธุ์ตัวนี้เนี่ยเราเอามาจากประเทศไอทางลาตินอเมริกานะครับ
ละตินอเมริกาคืออเมริกาใต้เนาะ
ครับ ใช่ใช่มันจะเส้นเดียวกันของเฮานี่เส้นบนเส้นสุดสุดบนของเขาเส้นสุดสุดล่าง
ที่เข้าใจกันอืมครับ ครับ แม่น
เพราะฉะนั้นสภาพอากาศอุณหภูมิเรื่องอย่างนี้อยู่ในเขตเดียวกันครับเพราะฉะนั้นปลูกบ้านเฮาได้สบายๆครับผมตัวนี้ครั้งแรกที่ผมเอามาเนี่ยจากคุณพ่อที่รู้จักกันจากประเทศเบลิสครับ
ครับครับครับ ครับ ครับ
ทางอเมริกาใต้ นะครับ จากนั้นเราก็พัฒนาสายพันธุ์ให้มันเอ่อเหมาะสมกับประเทศเรานะครับ เอาเกสรเอาอย่างผสมกันก็ได้ generation หลังๆออกมาครับผม
ครับผม
ครับก็เหมาะในบ้านเราแล้วล่ะ
ครับ
ติดผลทั้งปีครับไม่มีโรคแมลงรบกวน
เป็นซองเพชรต้นเดียวกันเนาะ
สองเพศเป็นต้นเดียวกัน
น่าจะน่าจะทำโปรได้เฉพาะเดือนนี้เดือนหน้าก็น่าจะหมดก็คือ จะใช้ตัวเนี้ย ร้อยต้นนะครับ ห้าห้าหมื่นห้า ก็เหลือต้นตกต้นละ ห้าร้อยห้าสิบ ถูกกว่าตัวนั้นอีก แต่ต้องร้อยต้นขึ้นไป
ลองดูลดประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม ก็จากต้นพันสองครับ จากต้นพันสองเหลือต้นห้าร้อยห้าสิบ
เชิญเลย
แล้วผมไปไปส่งไปดูแลพื้นที่ให้ แต่ว่าไอ้ไอ้ตัวนั้นนะต้นห้าร้อยนะ ตัวนั้นนะ ต้นนั้นนะครับ ต้นนี้ ต้นเล็กเนี่ย ต้นนี้ อ่านี่ห้าร้อยนี่แปดร้อยนี่พันสอง
ตอนนี้กำลังพาพี่น้องเข้ามา
นี่ ห้าร้อยแปดร้อยพันสอง ทีนี้
สวนภูพานเฮของแท้ครับ
เราเริ่มนับ
มาเบิ่งกันเลยครับ สุดยอดเลยพี่น้อง สวนภูพานเฮ
อยากให้อยู่นั่น เพิ่นโปรโมชั่นมาให้ค่ะโดยปกติเนาะก็คือ มันมันมีไซส์ด้านโน้น
รอเสียงดังใช่ไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวหนูพาไปดูไซส์ด้านโน้นค่ะ
แล้วก็
เดี๋ยวสิโฆษณาให้นะ
ค่ะ
ค่อย
เพราะตอนนั้นต้น
สร้อยโฆษณาให้
สามพันสอง อืม ใช่ไหม
น้องชาย replay ให้ทางพี่เขาหน่อยค่ะพี่สาวด้านนี้เลย
<laughs> ครับ
ครับครับครับ
ค่ะเดี๋ยวนะดูราคาเพิ่นถามราคา
ไอ ถ้าเป็นเม็ดนะครับเราเอาเม็ดมาฝังทรายอะครับร้อยร้อยเม็ดเนี่ยมันจะงอกอยู่ไม่เกินอยู่ประมาณสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในทรายครับ
เดี๋ยวครับเอ้ย
แสดงว่ามันเพาะยากอยู่ได้นี่
นี่ พอเม็ดเนาะ
พอเม็ดครับ แล้วก็กว่ามันจะงอกใช้เวลาประมาณหกเดือน ครับ แต่ว่ามันช้าช่วงอนุบาลครับหลังหลังจากไซส์นี้ไปก็มันโตเร็วแล้ว ครับ เดี๋ยวเชิญที่เข้าห้องประชุม รอก็ได้ครับเดี๋ยวผมเสิร์ฟน้ำ เดี๋ยวอาจารย์ท่านพาเขาชมเสร็จก็เดี๋ยวได้บรรยาย
อืม อันนี้โปรโมชั่นเท่าไหร่นะ
มาพี่น้อง มาชมของแท้เลย สวนป่าภูพานเฮครับ เป็นพืชเศรษฐกิจของ เฮาโตไม่เลยเนาะพี่น้อง นี่ครับ อืม
เอาไปแกงที่
อันนี้ซุกเนาะครับเนาะเหลืองมัน
หน่อไม้ก็ได้มาครับ
อันนี้แห้วเนาะคนละอย่างเนาะ
อ่าคนละอย่างเลย
มันมีรสชาติอะไรครับเนี่ย
อันนี้อันนี้แซ่บกว่าก็ตัวนี้
มีรสชาติอะไรครับ
อันอันนี้ผลค่ะ
เหมือนกับอ่าเม็ดเกาลัด
ตัวนี้ตัวนี้ครับ
เกาลัด
ครับ
หวานนิด
มันจะออกมันๆแล้วก็หวานนิด
ๆมันๆอ
กลมกล่อมอยู่แซ่บเยอะแซ่บ
ืมครับ
คล้ายๆมะกอบ้านเฮาเนาะ
อืมคล้ายๆกับบักกอบ้านเฮา
เออมะกอ <laughs> มันคือมะกอ
แต่คือมะกอรสชาติคือมะกอแซ่บ
ชิมมึงดู
โอ้
อืม
เดี๋ยวครับ
ยังไงดีคล้ายๆบักกอบ้านเฮา
อืม เนาะ
รสชาติคล้ายๆครับคิดเบิ่งครับ ยอดยอดคล้ายๆหมูแห้วเนาะ
อืม
มันขึ้นยอดกับข้าวบ่
บ่บ่คือหยังเปล่าคือคือคือแห้ว
บ่ คือแห้ว รสชาติคล้ายๆคล้ายๆกินแห้ว
อืม มันละกรอบ
ครับ
ถ้ามันกินได้หลายหมายว่าอันเฮาไปเผาแล้วก็ จ้ำ
อืมมะกอคักๆเลยเนาะ
กินกับ
แต่กับ
ที่สำคัญก็คือมันออกตลอดปีนะ
อืม
มันดีกว่าอินทผลัม
อืม
ครับขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็ได้ ต้นภูพานเฮมแล้วเนาะพี่น้อง ของแท้ครับ ต้นละห้าร้อย นี่ครับ แท้ คือเขาออกจากสวนภูพานเฮเนาะพี่น้อง บัดนี้เราก็มาเบิ่ง
ต้องสั่งจองครับจะไปจับได้แวกเลย
สวน สวน
ตายไม่ได้ครับ
อินทผลัมอยู่สกลนครเนาะ นะ
โอ้
เบิ่งครับ
อ๋อเป็นต้นพันธุ์ต้นพันธุ์
เบิ่งครับบู๊ยอลังการงานสร้างพี่น้อง อินทผลัมเนาะ
ถ้าเนื้อเยื่อมันจะเป็นอย่างนี้แต่เป็นเพราะเพราะว่าเมล็ดมันจะเป็นอีกแบบนึง
นี่คือ อินทผลัมครับกำลังจะ
แนะนำให้
มันมีสีเข้มๆก็มีเลยเนาะ
ได้ที่
ที่เห็น
สีแดงอีกสายพันธุ์หนึ่ง
สีแดงน่ะอ่า
แต่ถ้าเป็นเพาะเมล็ดมันจะส่วนมากจะเป็นออกแดง
โอ้นี่จะพวงนี่ประมาณจะกิโลเนาะ
อันนี้น่าจะสิบสิบสี่สิบห้าได้ครับ
อ๋อ
นะครับ เริ่มให้ผลผลิตสามปีครับอันนี้ สวนนี้ปลูกเจ็ดปีแล้วครับ
ต้นขา